กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมนายรังสรรค์ มณีรัตน์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลำพูน พรรคเพื่อไทย ผมมีเรื่องหารือท่านประธานครับถึงความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกรผู้ใช้น้ำนะครับ ที่ตำบลบ้านโฮ่ง อำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูนครับ เนื่องจาก มีการก่อสร้างฝายกั้นแม่น้ำลี้นะครับ หลังจากได้รับงบประมาณแล้วมีผู้รับจ้างแล้วนะครับ ทางผู้รับจ้างเนี่ยได้ทิ้งงาน ขณะนี้ฝายยังสร้างไม่เสร็จ พี่น้องที่ตำบลบ้านโฮ่งนะครับ 2,000 ไร่ พี่น้องที่ปลูกมะม่วง ปลูกข้าว ได้รับความเดือดร้อนมา 4-5 ปีแล้วท่านประธานครับ ดังนั้นนะครับ ขณะนี้เนี่ยผมก็ไม่ทราบว่าทางกรมทรัพยากรน้ำเนี่ยจะจัดสรรงบประมาณเพื่อสร้างฝาย ให้เสร็จสิ้นได้หรือไม่ ดังนั้นถึงเวลาแล้วนะครับ มีงบประมาณเหลือจ่ายเท่าไหร่ กรุณาหน่อยครับ ช่วยพี่น้องเกษตรกร ที่ได้รับความเดือดร้อนในขณะนี้ด้วยครับผม ประเด็นต่อมานะครับ เนื่องจากพี่น้องผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับ สาย 106 จากอำเภอลี้นะครับ ที่จะเข้าในเมืองลำพูนเนี่ย ถนนเส้น 106 เป็นเส้นเดียวนะครับ เป็นเส้นหลักที่จะสัญจรจากอำเภอลี้เข้าอำเภอเมืองจังหวัดลำพูน และก็ในช่วงจากตำบลป่าไผ่ถึงตำบลศรีวิชัย อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน ขณะนี้ยังเป็นสองช่องจราจรอยู่นะครับ ในยาม เช้าและเย็นนะครับ จะมีรถสัญจรไปมามากมายนะครับ เกิดอุบัติเหตุมาก็มากแล้วนะครับ ทางผู้ใช้รถใช้ถนนจึงอยากฝากท่านประธานถึงกระทรวงคมนาคมนะครับ ช่วยดำเนินการขยายช่องทางจราจร จากสองช่องทางจราจรเป็นสี่ช่องทางจราจร ในช่วงจาก ตำบลป่าไผ่ถึงตำบลศรีวิชัย อำเภอลี้ ลำพูน ประมาณ 20 กิโลเมตร และก็ขอขอบคุณนะครับ แขวงการทางลำพูนที่ขณะนี้ก็ได้ดำเนินการสร้าง นะครับ ถนนจากสองช่องจราจรเป็นสี่ช่องจราจรจากตัวอำเภอลี้นะครับ ถึงประมาณด่านแม่เหยียบ ซึ่งขณะนี้ก็จะแล้วเสร็จแล้ว พี่น้องอำเภอลี้ก็ฝากขอบพระคุณแขวงการทางลำพูนมาด้วยครับ ขอบคุณครับ
ครับ